โฟกัสจริงๆนะแล้วลงมือทำจริงๆแล้วออกมาแบ่งปัน สม่ำเสมอ บอกซ้ำๆสม่ำเสมออย่างเงี้ยนะวันนี้แม่เข็มก็ไม่ได้พูดธุรกิจแบบเต็มรูปแบบนะทุกคนแม่เข็มเอ่อ เอ่อ เอาไว้คือเมื่อวานก่อนมันพูดไปแล้วเต็มรูปแบบหรือเมื่อวานนี่แหละนะ วันนี้ก็พูดแบบสลับ mindset เล่าประสบการณ์ของตัวเองเนี้ย แต่เดี๋ยว วันถัดไปก็จะพูดแบบเต็มรูปแบบก็คือพูดคำว่าเต็มรูปแบบนะพูด story ของบริษัทนะ บริษัทสินค้าแผนนะเราก็พูดเรื่องสินค้าแต่วันนี้พูดสินค้าใช่ไหมคะ แล้วแผนรายได้นะวันนี้ยังไม่พูดนะแผนรายได้เนี่ยทรงพลังมากนะทำให้คนเนี้ยสำเร็จเร็ว คือถ้าเกิดใครมองแผนรายได้ออกอ่ะคุณอยากจะตื่นเต้นมากเฮ้ยฉันอยากทำอ่ะฉันอยากทำแม่เข็มเห็นแผนรายได้แล้วแม่เข็มก็ตื่นเต้นอ่ะนะคะคือเรามองแค่คนสำเร็จอ่ะ ว่าเขาได้แบบเนี้ยนะคะ ถ้าเกิดเขาพูดปากเปล่าเนี่ยนะเราก็คงไม่เชื่อเท่าไหร่ในใจถูกไหม แต่นะคะเขาเปิดรายได้ให้ดู นะเขาก็เปิด